นานานาคนคนคน
เตะเตะได้เหมือน
ที่นี่คือสนามมวยราชดำเนินครับ สังเวียนสร้างชื่อให้กับนำพลชมพูทองเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ในยุคสมัยที่พี่นำพลยังรุ่งโรจน์ พี่นำพลเดินทางมาที่นี่ในฐานะของแชมเปี้ยนมวยไทย มาอย่างสง่าผ่าเผย ภาคภูมิใจ ในระดับนักมวยเงินแสน แต่ดูเหมือนว่าทุกวันนี้สถานการณ์ต่างกันแบบสุดขั้ว พอพี่นำพลเดินทางมาที่นี่อย่างคนสิ้นเนื้อประดาตัว มาเพื่อขอความช่วยเหลือ ขอความเห็นใจจากบรรดาเซียนมวยเก่าๆ ที่พอจะจำนำพลชมพูทองได้ตอนที่พี่นำพลเป็นแชมป์เนี่ย พี่นำพลมีรูปติดอยู่บนนี้ไหม
มีครับ
เลยครับ
ก็เขาก็ติดรุ่นไหนรุ่นไหนเขาก็ติดรูป มีรูปแล้วก็เขียนรุ่น
อืมสมัยก่อนที่เวลาเราเป็นแชมป์เนี่ย เราเดินเข้ามาในเวทีราชดำเนินเดินขึ้นเวทีเนี่ยมันเดินขึ้นอย่างแบบมาแบบนักสู้เลยหรือเปล่า
ครับแบบนักสู้มันแบบ
เออ
มันคล้ายๆว่ามันในไออัดอั้นตันใจมันปลื้มใจที่ว่าตัวเองสามารถมาถึงระดับนี้ได้
เออ
มาได้ชกเมืองกรุงแล้วมาถึงได้เป็นแชมป์นี่ก็โอ้โหผมว่าสุดยอดของชีวิตนักมวย
อืมระหว่างวันที่เรามาที่เนี่ยมาในฐานะของแชมป์อะแต่วันเนี้ยเรามาในฐานะของของคนที่เรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวหมดแล้วอะมันความรู้สึกมันเป็นไงมันแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันมากเลยครับ มันคล้ายๆว่าว่าท้อก็ว่าได้นะมัน
อืม
นี่มันเคยว่าสูงสุดแล้วที่นี่มาลงมาลงถึงสูงสุดอย่างนี้มันท้อในท้อในชีวิตตัวเองแต่ว่าสู้
เดี๋ยวนี้เวลาเราไม่ต่อยแล้วเรามาเวทีทำไมครับเรามามาหาเพื่อนเก่าเหรอครับ
หาเพื่อนบ้างมาพูดง่ายๆมันไม่ค่อยมีตังค์เลยนอกจากเดือดร้อนว่าจะไปหาหมองี้ก็ไม่มีเงินเลยมาขอเพื่อนฝูงบ้างมาขอหัวหน้าบ้างถ้าเกิดพูดแบบไม่อายนะว่าเหมือนกับขอทานคนหนึ่งมาขอเขาเพื่อบรรเทาทุกข์
อืม ครับ
บรรเทาทุกข์ก็เพื่อขอให้มีชีวิตอยู่รอดไปวันๆหนึ่ง
วันนี้ก็ได้หลายร้อยอยู่นะ
ครับ ได้ ได้ พันสาม
วันนี้ได้พันสาม
ครับ
อ่า พันสามนี่ก็
โอ้ ได้
เออ
ได้ได้ ได้กินไปหลายวันเลยครับ
ครับ
อาทิตย์ สองอาทิตย์ได้ พูด พูดไม่ออกเลยครับผม เอ่อ มัน มันปลื้มใจมากที่ว่าเขา โอ้ เขา ทั้ง ๆ ที่เขาก็ไม่ใช่ญาติเรา เขาก็ไม่ใช่ว่า ไอ้เป็นญาติ
อืม
เป็น เป็น ไอ้ พี่น้องอะไรของเรา เขายังมาให้ได้อย่างงี้
ครับ
โอ้เขายังมีน้ำใจ
ครับ พี่นำพลความรู้สึก ความรู้สึกปลื้มใจกับความรู้สึก อายที่เราต้องมายืนหน้าสนามมวยเพื่อขอเงินอะไรมันมากกว่ากัน
มัน อายมากกว่าครับ อายมาก ต้อง ต้อง ต้องฝืน
อายมากกว่านะ
ครับอายมากกว่าครับ
อืม
ก่อนเรามี ทั้งมีทั้งชื่อเสียง มีทั้งศักดิ์ศรี
ครับ
เอ่อ เดี๋ยวนี้ต้องมายืนหน้าสนามมวย มันก็เลยอายใน ในตัวเองในความนึกคิดของตัวเองอะ อายแต่ว่าต้อง
อืม
ต้องฝืน ต้องฝืน
อืม ครับ
ฝืนเพื่อพอจะได้เงินนิด ๆ หน่อย ๆ พอได้ซื้อกินแล้วก็ได้ไปหาหมอ
เราก็รู้สึกว่ามัน มันฝืนใจฝืนจาก จากที่เราเคยทำใช่ไหม
ครับ
จากที่เคยเป็นคนให้
ฝืน
แต่วันนี้มันก็คล้ายๆว่ามาเป็นคนคอยรับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ฝืนมากเลยครับ
อืม อืม
ฝืนแบบมันยังไงล่ะ มัน พูดไม่ออกเลยครับ
แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะพี่ เพราะมันไม่มีทาง ทางอื่นใช่ไหมครับ
ครับ จะไปทำงานทำการ
อืม
มันก็ไม่มีเรี่ยวมีแรงพอจะไปทำงานทำการได้
ครับ
ถ้า ถ้ามีร่างกายแข็งแรงทำงานทำการได้ ก็คงไม่มายืนหน้าสนามมวยหรอกครับ
ครับ ในขณะที่พี่นำพลได้เงินจำนวนหนึ่งพอจะเป็นค่าอยู่ค่ายากลับบ้าน อีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ชีวิตกลางคืนในฐานะของนักร้องคาเฟ่ของนภาเกียรติวันชัยก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เป็นการเริ่มต้นที่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีรายได้จากพวงมาลัยติดไม้ติดมือกลับบ้านสักกี่มากกี่น้อย
ค่ารถแท็กซี่ตอนนี้ก็ยังติดอยู่
ยังติดอยู่อะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
อะฮะ ฮะ
ติดแท็กซี่ไม่มีปัญหา
ครับ
ดีไม่ดีชักดาบเลย
<chuckles>
<laughs>
บางทีไม่มีค่ารถนะกลับมาต้องเอาเงินให้ยืม บอกไม่มีตังค์ติดกระเป๋าอ่ะ
อา ยังไงครับ?
ทีต้องฟักเงินจากกระเป๋าจากรถเราเนี่ยที่วิ่งไปได้เนี่ยให้เขาเอาไปซื้อข้าวกินอะไรกิน ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ผมดูแล้วว่าเขาก็คงทำอะไรไม่เป็นนอกจากต่อยมวย
อืม
บางทีมันไม่ได้เนี่ยมันก็หดหู่เหมือนกัน
ครับ
มันมีนะบางทีทั้งเดือนอ่ะไม่ได้ก็มี
อืม
ตอนนี้ก็คิดว่าคงไปเรื่อยๆก่อน ไม่นานคิดว่าไม่ไหวก็คงไม่ร้องแล้วแหละ เพราะว่า อยู่นานไม่ไหวละ
ครับ
ดูสภาพแล้วมัน
ครับ
นี่ร้องประคองตัวไปเฉย
รายได้นี่เราเป็นยังไงเป็นเป็นเงินเดือนหรือว่าเป็นแล้วแต่ว่าเราจะได้จากมาลัย
อืมเงินเดือนเนี่ย เงินเดือนในทางร้านเนี่ยเขาไม่ให้ เราเอาแต่มาลัย
แสดงว่าอย่างวันหนึ่งเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เวลาเราออกมาร้องเพลงออกมาทำงานคืนคืนหนึ่งอะพี่
วันนึงไงที่เห็นนะสองร้อยอะเตรียมไว้แล้ว
คือค่าเดินทางแน่นอนมีอยู่แล้ว
ค่าเดินทางแน่นอนสองร้อยไปกลับเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ต้องสองร้อยไปกลับ
อืม
หนึ่งอะ มาร้อยหนึ่งกลับร้อยหนึ่งอะ ยังไงยังไงก็ต้องอย่าให้เข้าเนื้อ
ครับ
ใช่ไหม
เราออกมาจากบ้านนี่มันก็ลุ้นเหมือนกันนะพี่จิ๋วว่าวันนี้จะได้วันนี้จะได้
ก็ต้องลุย ใช่ใช่
ค่าได้ตังค์หรือเปล่านะ
ใช่
นะ
ต้องวัดดวงอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าคล้ายๆว่าจะต้องไปเอาอกเอาใจแขกหน่อยเพื่อให้ได้มาลงมาลัยเนี่ยพี่พี่จิ๋วยังไง
โลอย่างนั้นไม่ไม่เอาไม่ทำ
นะ
เราไม่ใช่เป็นนักร้องหญิง ต้องไปในนั่งเขานั่งนั่งกอดนะฮะนักร้องหญิงให้แขกกอดนี่ไม่ใช่ไง
อืม อืม
ชื่อเรามันการันตีได้
ครับ
คนรู้จัก
อืมครับ
ถ้าเกิดว่าเราก็ดูแล้วก็เห็นว่าเราสงสารเออเขาให้ เราถึงได้ตรงนี้นะถ้าเกิดไม่มีตรงนี้เรายากมาอะไรหายากครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าได้มาอะไรทุกวันทุกวันนะ บางวันก็ไม่ได้ก็มี
เก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ
หมดเวลาร้องอ่ะ
พี่จิ๋วเท่ากับนี่ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหม แล้วเป็นไงวันนี้
แฮว
ฮะ
แฮว
แห้วไม่ได้เลยนะวันนี้ แย่กว่าเมื่อวานเมื่อวานยังได้บ้างนะ
อ่าเมื่อวานได้สามร้อยเนี่ย แต่เดี๋ยววันนี้ วันนี้งดไม่ได้
เท่ากับว่า
เออเซ็ง มาฟรี
เท่ากับนี้มาฟรีไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
ขาดทุนสิพี่วันนี้
ค่าค่ารถ
ขาดทุนค่ารถ
ค่าค่ารถ สองร้อยวันนี้
มันเป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับ บ่อย ก็บ่อยเหมือนกันนะ
บ่อย
อย่างวันนี้พี่นภา ไปนั่งโต๊ะไหนบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้นั่งเลย
เหรอ คือถ้าไม่มีมาลัยก็ไม่ได้ไปนั่งตามไม่ได้ไปนั่งกับแขกตามโต๊ะนะ
ไม่มีแขก
อืม
มีแขกรู้จักไปนั่งเขาไม่ให้แล้วก็ไม่ว่าไม่รู้จะวางไงนะ
ครับ
มีแต่คนรู้จักเราให้เราไปนั่งเขาไม่ใช่เป็นแขกให้มาอะไรไง
อืม
แต่มาเที่ยว
ครับ
ก็
ไอ้ลำพังที่ว่าเราจะต้องไปฝืนใจทำบางเรื่องทำนั่งตามโต๊ะนั่งตามนี้เราก็ไม่อยากทำอยู่แล้วนะ
ใช่ แต่มันก็ต้องจำเป็นอ่ะ
ครับ
เพราะเรามาด้านนี้แล้วเราก็ต้องเข้าหาแขก ถ้าเราไม่เข้าหาแขกเราก็ไม่ได้อะไร
อืม อืม
ใช่ไหม บางทีเข้าไปแล้วเข้าหาแขกแล้วเราไม่ได้เนี่ยมันก็ทำให้ท้อเหมือนกัน
อืม
เป็นบางวันบางครั้ง
ครับ ดูเหมือนชีวิตมันก็คนละเรื่องกันเลยนะพี่สมัยก่อนนี่ผู้คนห้อมล้อมนะ
มันก็ต้องทำใจอะคิดเล่นมาก นี่คิดจน คิดจนแบบไม่ใหญ่คิดแล้ว
ฮะ
มีอย่างเดียวคือต้องทำใจ ไม่ได้วันนี้วันหน้าเราอาจจะได้ก็ได้นี่ยังไม่แน่ร้านเลิกอะไรเงี้ยยังไม่แน่ ยังเดินไปทั่ว
คือแสดงว่าจริงๆคืนนี้ก็อาจจะยังมีความหวังอยู่หน่อยเหลือเหลือเวลาชั่วโมงกว่าๆร้านจะปิด
ยังมีเออ ยังยังมีความหวังหน่อยเดินต้องเดินหาแขก
ครับ
อาจจะเออเจอแขกเรียกมานั่งเออให้ค่ารถ ร้อยสองร้อยก็ยังดีอ่ะใช่ไหม
อืม อ่า
ไม่ต้องไปเสียเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งลงทางร้านอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ครับอืม
แต่ก็ต้องวัดดวงอ่ะวันนี้
อืมอืม
ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าไม่ใช่วันของเรา เอาไว้เป็นวันพรุ่งนี้
อืม
เริ่มใหม่ ไม่ใช่วันของเรา
วันนี้ไม่ใช่วันของเรานะ
วันนี้ไม่ได้
วันนี้ไม่ได้เลยจริงๆอะพี่สักพวงก็ไม่ได้นะ
วันนี้ไม่ ไม่ได้เลย ต้องทำใจ
พรุ่งนี้มาใหม่นะพี่เริ่มต้นใหม่อีกที
เพียงประมาทกับชีวิตครั้งเดียว ชีวิตที่รุ่งโรจน์กลับดำดิ่งตกต่ำลงได้ขนาดที่เรียกว่าเจ้าของชะตาชีวิตยังคาดไม่ถึงเลยนะครับ ได้แต่รำพึงมองย้อนถึงอดีตแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเสียดาย แล้วก็จดจำเอาไว้เป็นบทเรียน ในเมื่อชื่อเสียงเงินทองที่สร้างเอาไว้หดหายไปอย่างรวดเร็ว ชีวิตของทั้งสองคนดำเนินต่อไปอย่างไร ติดตามคนค้นคนช่วงหน้าครับ
นานานาคนคนคน